กันของพวก Object ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ย เดี๋ยวให้ดู สรุปมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าดูอีกทีนะ บูลลี่นะครับ ตรงนี้นะเราใส่ในบูลลี่นะ ใส่ให้ถูกที่นะครับ อย่าไปใส่ใน sphere ต้องใส่ตรงแม่มัน ไม่ต้องไปใส่ลูกลูกบอลนะครับ อ่ะดูดูเรียงของผมนะ ตัวนี้นะครับ ตัวถูกชนมีสองตัวนะ มี pin พูดง่ายเราใส่ตรงหัวมันนะครับ <coughs> แต่ในอนาคตอ่ะ ผมแนะนำว่าถ้าเราจะใช้พวกนี้ก็แนะนำว่าเราปั้นให้เสร็จเลยแล้วเราก็ทำ merge ให้เรียบร้อย บางคนก็จะงงว่าบางคนเผลอไปใส่ใน sphere บางคนเผลอไปใส่ในตรงที่เป็นตัวอื่นอ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะ ปัญหาก็คือของคุณเนี่ย ถ้าเป็น default นะครับ พอเราทำไปอ่ะ พอเรากด play นะ ลองกด play นะครับ ลองกด play เห็นเลยไหม ไอตัวเลื่อน มันไม่ใช่ลูกบอลนะครับ มันกลายเป็นอะไรไม่รู้ เลื่อนไป เพราะอะไร เพราะคำสั่งมันอ่ะ บอกว่า เมื่อกด play ทำงานปุ๊บ ไอตัวเนี้ย มันวิ่งไปเลย ให้ทำงานทันที แต่ในความเป็นจริง ผมต้องการให้มันทำงานก็ต่อเมื่อมันถูกชนนะครับ ถูกชนเท่านั้น มันถึงจะเริ่มทำงาน ตอนนี้มันยังไม่ได้ชนน่ะ แต่ว่ามันทำงานแล้ว เพราะอะไร ให้ดูเครื่องมือนิดหนึ่ง อ่ะ ตรงนี้นะครับ ให้เอาเมาส์นะครับ เลือกเครื่องมือตัวนี้ก่อน คลิกแบบนี้นะ ให้เหลืองๆอย่างนี้นะ แล้วดูที่ attribute ตรงนี้ นิดหนึ่ง มันจะมีเครื่องมือปรับอยู่ อันนี้ผมจะยังไม่ไม่สอนแบบซับซ้อนนะ เอาแบบง่ายๆก่อน ถ้างานแบบละเอียดค่อย เดี๋ยวค่อยอธิบายทีละอัน เพราะว่ามันมีให้ปรับหลายตัว ตัวที่เราสนใจคือตัวนี้ ที่ชื่อว่า trigger trigger ใครรู้ภาษาอังกฤษว่า immediately คืออะไร ใครรู้บ้างภาษาอังกฤษตัวนี้คืออะไร แต่ว่า immediate ทันทีทันใด immediately นะครับ ก็คือหมายความว่าให้มันทำงานทันที แต่ในที่นี้ผมให้มันทำงานตอนที่มันชนเท่านั้น เพราะฉะนั้นในนี้มันก็จะมีตัวให้เลือกครับ ให้มาปรับนะครับ เป็น on collision เลือก on collision on collision ก็คือ เมื่อมันชนถึงจะทำงาน อ่ะ ให้เราปรับตัวนี้
ตัดเลย
มันจะอยู่ในแถบตรงนี้นะครับ Dynamic นะ อ่า step ใหม่นะทวนอีกทีนะ เลือกอันนี้ก่อน อันที่หนึ่ง
เราก็ทำเป็นติดลบมาตั้งนาน
เลือกก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาดูตรง Attribute ตรง Trigger นะครับ ตรงแถบ Trigger ตรง Dynamic เลือก Dynamic แล้วก็ดูตรง On Collision ให้เป็น On Collision ก็คือ Collision คือการชน นั่นเอง Collision เมื่อมีการชนจำได้แค่นี้ ส่วนตัวอื่นๆเดี๋ยวผมจะสอนที่หลังมันได้ใช้ ไอตัวนี้เดี๋ยวจะได้ใช้ตอนที่ motion ที่ซับซ้อนขึ้นนะ เราเรียกว่า add velocity peak ตัวนี้จะใช้คู่กับตัวอีกตัวหนึ่ง ส่วน by espresso ตัวนี้จะเป็นตอนที่เราทำพวก node และ อันนี้จะซับซ้อนขึ้นอีกนิดนึง ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้สอนนะ เพราะว่ามันจะซับซ้อนไป เอาแค่สามจะสอนสามตัวนี้ก่อน เราจะใช้ตัว on collision เมื่อการถูกชนนะครับ อ่าแล้วลอง play ดูครับ ล้มยัง มีใครล้มไม่หมด ถือว่าทำไม่ถูกต้องนะครับ อ่าเดินดู
แต่ไฟอะแต่มันเบามากเลยทำให้มันแรง แต่ว่าอันนี้มันใหญ่
ทำงี้แล้วมันไม่ไปเว้ย ต้องทำต่อ ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งลุก
เดี๋ยวบินไปไหน ไม่ถึงว่าบินบินแรงเกินมา มันอะไรอ่ะ แต่มันไม่ได้ ไม่ถ้าทำอยู่
มันไปแล้วหรือเปล่า
แต่มันบิวไปไกลมากเลยอะ บอกเลยทำได้โดน บอกสอง
ไปเนี่ยมันเบา